เอ๊ะเงินใครอะเนี่ย เอ๊ะ ช่างแหละ เอาหมด ว้ายตกใจ แกมาตอนไหนเนี่ย
ฉันก็มาตั้งนานแล้วนะ แกไม่เห็นฉันเหรอ
ไม่อ่ะ
ง่วงแล้วฉันขึ้นไปนอนก่อนนะ
ชาร์จแบตให้ฉันด้วย อย่าลืมนะ
โอเค
ยังไม่ง่วงอ่ะ ดูหนังนี้ก่อนตอนนี้ก่อน
นั่นเป็นเพราะเราเกิดมาคู่กัน นี่แหละสวรรค์สรรสร้างมาให้เจอ ไม่ต้องแคร์เสียงใคร เสียงหัวใจยังไงก็ร้องเป็นชื่อเธอ
เอ้ย ไฟดับเหรอ ไม่เป็นไรนี่ ใครน่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ เม นั่นแกเหรอ ก็ไม่ใช่นี่ เสียงใครอ่ะ เสียงใครอ่ะ เสียงใคร จานมาอยู่ใต้โต๊ะได้ยังไงอ่ะ
ไม่
แกมาตอนไหนเนี่ย
ฉันก็เดินมาเกี่ยเมื่อกี้แกเรียกฉันหรือเปล่า
ใช่ฉันเรียก
เรียกทำไมอ่ะ
ก็ฉันคิดว่าแกอยู่ข้างบนน่ะ
ก็ฉันอยู่ข้างบน ถ้างั้นฉันไปนอนต่อแล้วนะ
อือฮึ
ว้
ก็ไม่มีอะไรนี่ เฮ้ย ใจท้อง
มีอะไรเหรอแก
ก็ยายทองอะสิมันมาหลอกผีฉัน ฉันก็เลยชกเอาหมัดหนึ่ง
โอ้ตายแล้ว